เพื่อนๆมาเด้อมื้อนี้ยายแอดกินข้าวต้มอ่ะข้าวต้มกระดูกหมูจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวต้มกระดูกหมูนะเพื่อนๆ เนี่ย ต้มใส่ข้าว ต้มกระดูกหมู มาเด้อมาซดน้ำร้อนๆกับยายแอดเด้อ มาเด้อจ้า นี่จ้ะ ยายแอดมาตักเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะตักแล้วเด้อกระดูกหมูนั่นแล้วสุกแล้วจ้ะ ข้าวต้มจ้ะข้าวต้มกระดูกหมู เดี๋ยวยายแอดขอวางนะ นี่จ้ะ แล้วมาใส่พริกไทย พริกไทยมาจากเมืองไทยเลยเนี่ย โรยต้นหอมไป พริกน้ำปลา กระเทียมเจียว จ้ะ จ้ะ ข้าวต้ม มาเพื่อนๆวันนี้กินแค่นี้อะเนาะ กระต้มจ้ะ ข้าวต้มกระดูกหมูจ้ะ ข้าวต้มกระดูกหมูเพื่อนๆ อร่อย นี่จ้ะ กระดูกหมูเปื่อยเปื่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ร้อนๆจ้ะเพื่อนๆมาเด้อ มาซดน้ำข้าวต้มกระดูกหมูร้อนๆจ้ะ ข้าวต้มกระดูกหมูจ้ะเพื่อนๆมาเนี่ยมากินกระต้มกระดูกหมู มาแซ่บๆกับยายแอดเด้อ กับอากาศ หนาวๆอากาศเย็นๆจ้ะ วันนี้มีแดดแต่ก็ยังเย็นอยู่จ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ เข้ามากดไลค์กดแชร์เดี๋ยวยายแอดไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆคือกันเด้อขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมยายแอดเด้อบ๊ายบาย